กลับมาซ้อมชื่นมื่นนะครับสำหรับเยาวชนนะครับเราจะไปติดตามนะครับเด็กหนึ่ง ศูนย์ฝึกนะครับที่หนองจอกนะครับนี่เลยนะครับคุณผู้ชมก็อยู่กับมือพี่เชาแล้วนะฮะนี่ครับ JK Sport Academy นะฮะอยู่หนองจอกนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับบรรดาน้องๆเด็กๆนะครับซึ่งก็มีกันหลายรุ่นนะครับแล้วก็มีเพลงประจำสโมสรด้วยนะครับไปติดตามกันเลยครับในช่วงลุยขอบสนามกับพี่เชาครับ
JK Sport Academy สร้างทักษะที่ดีให้นักฟุตบอลเด็กไทย JK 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 Sport Academy ลูกส้มน้ำเงินคือนักสู้แห่ง
ปรบมือ เย้ ยกมือข้างขวา ยกมือข้างซ้าย มือจับหู มือจับหู มือจับหัว จับหู จับหู <laughs> ขอบคุณมากนะฮะคุยกับซูเปอร์สตาร์นะครับวันนี้เราคุย3คนชื่ออะไรครับผม
ฮาบินครับ
อายุเท่าไหร่ลูก
อายุ 8 ขวบครับ
อายุ2 ฮะ
8 ขวบ
8 ขวบ เรียนโรงเรียนไหนอ่ะ
โรงเรียนล้มเราสามัคคีครับ
อะไรนะ
โรงเรียนล้มเราสามัคคีครับ
สามัคคีโรงเรียน อันแรกไม่ได้ยินได้ยินสามัคคี เตะบอลตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก เตะบอลตั้งแต่อายุเท่าไหร่
7 ขวบครับ
7 ขวบ วันนี้พ่อแม่มาไหม
ไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มานะ เตะบอลเท้าไหนเราอ่ะ
ขวาครับ
ข้างขวา เคยยิงประตูได้กี่ลูกแล้วจำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
จำไม่ได้ อ่ะปรบมือเพื่อนหน่อย ตอบดีมากเดี๋ยวให้รางวัล มาที่โจโจ้ โจโจ้อายุเท่าไหร่ลูก
5
5
เอ้ย6
เฮ้ยมี5มี6ตกลงมันเท่าไหร่
6
6นะ6หรือ5
6
ใครคิดว่าโจโจ้อายุเท่าไหร่5หรือ6
6ครับ
6โจโจ้เตะบอลเท้าไหน เท้าขวาขวาหรือซ้ายลูก ยกดิยกเท้าดิข้างไหน อ๋อ
ซ้าย
ข้างซ้าย นะครับ โจโจ้อยากติดทีมชาติไหม ไม่อยากติดทีมชาติ <laughs> ไม่รู้ทีมชาติอยู่ตรงไหนนะนี่คนนี้ก็จะพาทีมชาติไปบอลโลกรู้จักบอลโลกไหม ไม่รู้นะไม่รู้บอลโลก <laughs> บอลโลกคืออะไรอ่ะมาที่ยูอายุอะไหรครับผม
7 ขวบครับ
7 ขวบ เรียนอยู่โรงเรียนไหนครับ
วิทยาปัญญา
คนนี้พูดชัดเจนไปเดินแบบมาเหรอเมื่อวานเนี่ย ไม่ได้เป็นนายแบบเหรอ เตะบอลเท้าไหน
ขวา
ขวา เคยยิงประตูได้ไหม
เคย
กี่ลูกแล้วครับ
จำไม่ได้แล้ว
ตำแหน่งอะไรที่เล่นน่ะ
หน้า
หน้าอะไร หน้าไป <laughs> หน้าไปเหลือเกิน <laughs> คุณผู้ชมครับนี่ก็คือเยาวชนรุ่นจิ๋วนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่กำลังเติบโตโดยเฉพาะเขาบอกว่าให้จับตาโจโจ้นะฮะอายุ 5-6 ขวบคนนี้นะครับ โค้ชเจี๊ยบบอกว่าเนี่ยคนเนี้ย นะฮะเล่นฟุตบอลเนี่ยเกินวัย นะครับน่าจับตามองครับตอนนี้ เล่นใบหญ้าอยู่นะ <laughs> อ้าวขอบคุณครับน้องขอบคุณปรบมือโลกปรบมือ อ้าวลุกขึ้นยืน แถวตรงแถวตรงแถวตรงก่อน แถวตรงแถวตรง มือไขว้หลัง มือไขว้หลังยืนไปเลย3 ชั่วโมง พอยัง พอ
ชายกรกิจเครือศรี
อายุเท่าไหร่ลูก
11 ปีครับ
11 ปี
ครับ
เรียนอยู่ไหน
โรงเรียนหนองจอกกรุงลิหัวเขียวครับ
มาเล่นฟุตบอลที่นี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
9 ขวบครับ
9 ขวบ ตำแหน่งที่หนูเล่น
แบ็คขวาครับ
แบ็คขวามีผลงานไปแข่งขันเล่าให้ฟังหน่อยมีรายการอะไรบ้าง หรือว่ายังไม่มี มีไหมลูก รายการที่เราไปแข่งอ่ะที่ผ่านมา
ไม่มี
ไม่มี ซ้อมอย่างเดียว ใช่ไหมครับ ก่อนกินข้าวมายัง
กินแล้วครับ
กินแล้วนะ <laughs> อ้าวมาที่ลอตโต้
สวัสดีครับ
อายุไหนลูก
อายุ11ครับ
ครับผมเรียนที่
โรงเรียนหนองจอกโรงเรียนวัวเขียวครับ
มาฝึกที่นี่ตั้งแต่ปีไหนลูก
10ครับ10อายุ10ครับ
10 ปี
ครับ
ตอนนี้เรา11ใช่ไหม
ครับ
เล่นฟุตบอลเท้าไหนเนี่ย
เท้าขวาครับ
เท้าขวาตำแหน่งอะไรลูก
ตำแหน่งกลางครับ
ฮะ
กลาง
กลางมิดฟิลด์รับหรือรุก
ทั้งรับทั้งรุกครับ
นะฮะเคยไปเตะแล้วรายการอะไรบ้างที่เป็นแมตช์แข่งขันมีไหม
ไม่
ไม่มีก็ซ้อมอย่างเดียว สนุกไหมเล่นบอล
สนุกครับ
สนุกนะฮะมาที่
อาชีครับ
อาชิอายุเท่าไหร่ลูก
11 ปีครับ
11 ปี
ครับ
เรียนที่ไหนอ่ะ
เรียนที่วัดหนองจอกภักดีนรเศรษฐ์ครับ
เหรอฮะ
ครับ
ตำแหน่งที่เราเล่นน่ะ
กองหน้าครับ
กองหน้าเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยโอ้ใครต้องตามประกบเนี่ย ยิงประตูได้กี่ลูกละ
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้ วันนี้เราซ้อมอะไรบ้างวันนี้ซ้อมอะไร
ซ้อมแบบ เคลื่อนตัวครับ
เคลื่อนตัว
เคลื่อนตัวครับให้เร็วครับ
ให้เร็วนะ
ครับ
เฉพาะอาชีพคนเดียวหรือเปล่า
ทุกคนครับ
ทุกคน <laughs> นึกว่าอาชีพคนเดียว
ครับ
เล่นฟุตบอลสนุกไหม
สนุกครับ
สนุกนะ แล้วเล่นฟุตบอลเท้าไหน
เท้าขวาครับ
เท้าขวานะครับ พ่อแม่มาไหมวันนี้
มาครับ
ไหนชี้ดิชี้ดิชี้ดิ <laughs> ถ่ายรูปอยู่เหรอ
ครับ
ถ่ายเราคนเดียวไม่ได้ถ่ายพี่เชาเลยนะ ก็นี่เป็นเยาวชนอายุ11 ปีเดี๋ยวลุงจะมาดูอีกครั้งพวกเรา เก่งแล้ว นะเดี๋ยวจะเอาพวกเราไปออกทีวีครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับลูกขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ยืนตรง มือไขว้หลัง ถ่ายน้องหน่อย นี่มานี่เป้า คนนี้เขาชื่อเป้าสายันเหมือนไหมเหมือนสายันไหม ฟังเพลงไหม อยากฟังเพลงไหม <laughs> ขอบคุณมากลูกขอบคุณครับถอดได้เลย หนึ่งครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อธราเทพตินทุกศิริครับ
อายุเท่าไหร่ลูก
13 ปีครับ
13 ปีนะครับเรียนที่ไหนครับ
อยู่พักดีครับหนองจอกครับ
หนองจอก
ครับ
นะครับเล่นฟุตบอลเท้าไหนเนี่ย
เท้าขวาครับ
เท้าขวาตำแหน่งอะไรครับ
ศูนย์หน้าครับ
ผลงานที่ไปแข่งขันมีไหม
มีครับ
รายการอะไรลูก
ของกรมพละครับ
เหรอ
ครับ
ในนามโรงเรียนอะไร
พักดีครับ
เหรอลูก
ครับ
เป็นไงเข้ารอบไหม
ได้ที่4ครับ
โอ้เหรอ
ครับ
รุ่นเท่าไหร่
รุ่น12ครับ
ถ้วยไหน
ของไม่ทราบว่าถ้วยไหนครับ
แต่ของกรมพละ
แต่ ครับ
และที่4เลยเหรอ
ครับ
เตะรอบรองเจอใคร
เป็นทีมเตรียมเหมือนกันครับ
อ๋อเราได้ที่4 โอ้โหไม่ธรรมดานะครับอ้าวมาที่ชื่ออะไรครับผม
ครับ
วทัญญู บุตรแพรครับ
ตำแหน่งอะไรลูก
กองหน้าครับ
ของหน้าเลย ตอนนี้อายุ13 ปีแล้ว
ครับ
นะเห็นมาตั้งแต่ตัวเท่านี้ โตแล้วนะครับเล่นเท้าไหนครับ
เท้าขวาครับ
เท้าขวา รายการที่เราไปแข่งขันมีอะไรบ้าง
ได้รองแชมป์ที่ราชบุรีครับ
เหรอ ราชบุรีเลยรายการอะไรลูก รายการที่เราไปเตะรายการอะไรราชบุรี
อืม
อะไรก็ได้ <laughs> เราจำไม่ได้ใช่ไหม ได้รองแชมป์เลยเหรอ
ปากท่อครับมา
ปากท่อ ไอความใฝ่ฝันของ เราอะ อยากเล่นสโมสรไหนอันดับแรก สโมสรในใจ
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์โอ้ลืมถามสโมสร
เมืองทองครับ
เมืองทองเอาละเจอบุรีรัมย์คนไหนเป็นแฝดผู้พี่
ผมเป็นพี่ครับ
ชื่ออะไรครับลูก
ธราทิพย์ครับ
ชนาทิพย์สงกสิน
ธราทิพย์ตินุกศิริ
เรียนที่ไหนที่เดียวกันไหม
ที่เดียวกันครับ
ที่เดียวกันนะครับตำแหน่งที่นั่นลูก
แบ็กซ้ายครับ
แบ็กซ้ายเลยนะ รายการเดียวกันไหมที่ไป
รายการเดียวกันครับ
ที่สี่นะ เราเล่นแบ็กซ้ายหนูเล่น
หน้าครับ
กองหน้า ลงไปเขาจำได้ไหมเนี่ยใครเป็นพี่เป็นน้องไม่รู้ มีคนทักผิดไหม
เคยมีครับ
เคยมีนะคนทักผิดนะ รายการที่ได้ที่สี่คือ
กง
เล่นกี่นาทีครึ่งละกี่นาที
ครึ่งละ20
20 นาที นะครับประทับใจไหมครับรายการนี้
ประทับใจ
มีรายการอื่นไหม
มีแต่จำไม่ได้ครับ
ความใฝ่ฝันที่หนูอยากจะเล่นน่ะคล้ายๆกับ น้องไหมสโมสรอะไรฮะ
เมืองทอง
เมืองทอง นี่ก็เป็นรุ่น13 ปีนะครับก็กำลังเติบโตเลยนะครับก็ขอให้มีความตั้งใจนะครับในการเล่นฟุตบอลกันแล้วกันนะครับขอบคุณครับเด็กๆลูกๆยืนตรง
ครับ
แถวตรงแถวตรงมือไขว้หลัง สายันไปไหนละ ไปอยู่ข้างหลังโน่นข้างหลัง ขอบคุณมากครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของน้องๆเยาวชนอีกหนึ่งศูนย์ฝึกนะครับ JK Sport Academy นะครับหนองจอกนะครับซึ่งแต่ละคนก็มีความมุ่งมั่นนะครับโดยเฉพาะน้องโจโจ้ต้องติดตามดูนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับชื่นชอบฟุตบอลตั้งแต่ 6 ขวบเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับกลับมานะครับในเบรก2เนี่ยก็จะคุยกับผอ.ทางด้านศูนย์ฝึกตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวกลับมาครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ